สำหรับบรรยากาศภายในงานครับช่วงสายเด็กดี V-Star ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ได้เข้าฐานกิจกรรมชมภาพยนตร์ Animation เรื่องสามเณรราหุล ฐานกิจกรรมเรียนรู้สัมมาทิฏฐิ ฐานกิจกรรมการเรียนรู้กฎแห่งกรรม โดยมีนักเรียนจากโรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ มาเป็นอาสาสมัครช่วยจัดงาน และเป็นพี่เลี้ยงฐานกิจกรรม จากนั้นนะครับได้ร่วมทำกิจกรรมที่เวทีกลางด้วยการร่วมสนุกนะครับสันทนาการ และมีการจับสลากรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดีด้วย ภาคบ่ายครับเป็นพิธีรวมพลังเด็กดี V-Star ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อรรถชาติ อตถชาโต ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานสงฆ์ และนางวรัญญาเสียงโตครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซ่านสามัคคีกล่าวรายงาน จากนั้นคณะคุณครูนักเรียนครับได้พร้อมใจการสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เจริญสมาธิภาวนาถวายเป็นพุทธบูชา ก่อนที่ผู้แทนเด็กดี V-Star จะได้กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ครับได้เมตตามอบรางวัล และมอบเกียรติบัตรแก่สถานศึกษาที่เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้ ก่อนที่คณะคุณครูทุกท่านครับจะได้รับของขวัญที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ ช่วงท้ายของกิจกรรมครับเป็นการจับสลากของรางวัลใหญ่ให้กับเด็กดี V-Star ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ เพราะได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนในจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นอย่างดี โดยเฉพาะศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์ครับที่อำนวยความสะดวกเรื่องสถานที่ในการจัดงาน รวมไปถึงน้องๆอาสาสมัครจากโรงเรียนทุ่งกะโล่วิทยา คณะคุณครูทุกโรงเรียนครับที่นำพาเด็กดี V-Star เข้าร่วมกิจกรรม รวมทั้งผู้ใหญ่ใจดีครับที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆเช่นนี้ในทุกๆปีครับ